และให้เป็นหลักใจต่อในการต่อไปด้วย ประเทศไทยเราเวลานี้ส่วนมาก ถือพุทธศาสนาเพียงสักแต่ประเพณี เช่นรับศีลไปอย่างนี้ก็รับจริง มะยังพันเตไปงานไหนก็มีแต่มะยังพันเตมะยังพันเต แต่เวลารับไปแล้วเอาเอาศีลนั่นไปเผาแหลกหมดเลยมันกลายเป็นศูนย์ไปหมด ไม่ค่อยมีศีลติดเนื้อติดตัวมีแต่ลมปากผู้ให้ก็นะโมตัสสะให้แล้วผู้รับศีลก็ เหมือนการปาณาติปาตาเวไม่ทราบว่าปานานั้นเป็นอย่างไรอทินนาเป็นอย่างไรไม่เคยรักษาไม่เคยสนใจกาเมสุมิจฉาจารเวลานี้กำลังตีตลาดเต็มบ้านเต็มเมืองไม่เคยเห็นใครมีความสนใจแต่อย่างใดที่จะรักษาเพื่อความสงบร่มเย็นแก่ตนและครอบครัว มุสานี่การโกหกพกลมนี้ไม่มีใครเกินชาวพุทธเราสุราก็เหมือนกันเป็นบ้าสุรากันทั้งประเทศ ไม่มีใครที่จะเป็นผู้มีสมบัติผู้ดีเห็นตัวของตัวมีคุณค่ายิ่งกว่าสุรา เลยสุราและมีคุณค่ายิ่งกว่าคนทั้งคน เลยกลายเป็นบ้าสุราไปทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะฉะนั้นเวลาอาราธนารับศีลหลวงตาจึงไม่อยากจะให้ศีลให้เอาเจตนาวิรัตตามความถนัดใจโดยความเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะคือเป็นผู้สะดุ้งกลัวต่อบาปแล้วเจตนาวิรัตภายในใจดีกว่าที่จะมามะยังพันเตมะยังพันเตรับไปแล้วไม่รักษาเอาศีลกลายเป็นเผาไฟให้กลายเป็นศูนย์ไปหมดนี่มากมายประเพณีของชาวไทยเรารักษาศาสนาก็กลายเป็นศาสนากระดาษเศษไปไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรเวลานี้ศาสนากลายกำลังเป็น กระดาษอยู่ในตู้ในหีบแล้วคนแก่ไว้มีแต่กิเลสออกตีตลาดลาดเลแหลกเหลวไปหมดไปที่ไหนเห็นแต่กิเลสออกหน้าออกตา ลุมล้อมอยู่ไปไปหมด และให้เป็นหลักใจต่อในการต่อไปด้วย ประเทศไทยเราเวลานี้ส่วนมาก ถือพุทธศาสนาเพียงสักแต่ประเพณี เช่นรับศีลไปอย่างนี้ก็รับจริง มะยังพันเตไปงานไหนก็มีแต่มะยังพันเตมะยังพันเต แต่เวลารับไปแล้วเอาเอาศีลนั่นไปเผาแหลกหมดเลยมันกลายเป็นศูนย์ไปหมด ไม่ค่อยมีศีลติดเนื้อติดตัวมีแต่ลมปากผู้ให้ก็นะโมตัสสะให้แล้วผู้รับศีลก็ เหมือนการปาณาติปาตาเวไม่ทราบว่าปานานั้นเป็นอย่างไรอทินนาเป็นอย่างไรไม่เคยรักษาไม่เคยสนใจกาเมสุมิจฉาจารเวลานี้กำลังตีตลาดเต็มบ้านเต็มเมืองไม่เคยเห็นใครมีความสนใจแต่อย่างใดที่จะรักษาเพื่อความสงบร่มเย็นแก่ตนและครอบครัว มุสานี่การโกหกพกลมนี่ไม่มีใครเกินชาวพุทธเราสุราก็เหมือนกันเป็นบ้าสุรากันทั้งประเทศ ไม่มีใครที่จะเป็นผู้มีสมบัติผู้ดีเห็นตัวของตัวมีคุณค่ายิ่งกว่าสุรา เลยสุราและมีคุณค่ายิ่งกว่าคนทั้งคน เลยกลายเป็นบ้าสุราไปทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะฉะนั้นเวลาอาราธนารับศีลหลวงตาจึงไม่อยากจะให้ศีลให้เอาเจตนาวิรัตตามความถนัดใจโดยความเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะคือเป็นผู้สะดุ้งกลัวต่อบาปแล้วเจตนาวิรัตภายในใจดีกว่าที่จะมามะยังพันเตมะยังพันเตรับไปแล้วไม่รักษาเอาศีลกลายเป็นเผาไฟให้กลายเป็นศูนย์ไปหมดนี่มากมายประเพณีของชาวไทยเรารักษาศาสนาก็กลายเป็นศาสนากระดาษเศษไปไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรเวลานี้ศาสนากลายกำลังเป็น กระดาษอยู่ในตู้ในหีบแล้วคุณแกไว้มีแต่กิเลสออกตีตลาดลาดเลแหลกเหลวไปหมดไปที่ไหนเห็นแต่กิเลสออกหน้าออกตา ลุมล้อมอยู่ไปไปหมด